ทำแกงบวดฟักทองเจครั้งแรกนะคะ วันนี้เอิร์ธได้ฟักทองนะ เก็บมาจากต้นที่บ้านเลย เป็นฟักทองพ่อบอกว่าชื่อว่าพันธุ์คางคกนะคะ รสชาติเคยกินแล้วนะ เอามานึ่งอร่อยมากๆเลย เราใส่น้ำเปล่าเข้าไปก่อนนะคะ น้ำเปล่าเอามาจากตู้เย็น เป็นการทำบวดฟักทองเองครั้งแรกในชีวิตของเอิร์ธเหมือนกันนะ เราจะมาเริ่มกันเลย เอาแบบง่ายๆ เราจะไม่ได้แช่น้ำปูนใสนะคะ เป็นแบบบ้านๆเลยนะคะ เอิร์ธก็ตื่นเต้นเหมือนกันว่าทำออกมาแล้วจะเป็นยังไง เราจะปิดฝาหม้อไว้นะคะ วันนี้ใช้หม้ออเนกประสงค์ล็อกแอนด์ล็อกนะคะ ใส่กะทิเรียวไทยลงไปนะคะ ลองใส่1ทัพพีดูก่อนนะคะ เกลือชมพูแมคคอมิกนะคะ เพื่อสุขภาพ ใส่น้ำตาล เป็นน้ำตาลแท้เลยนะคะ ขูดมาจากกระทะ ขูดมาจากกระทะเลยนะคะ ใส่ประมาณนี้น้ำกล้วยเข้าไปนิดหน่อยนิดเดียวนะคะ เพราะว่าเขาหวานแบบเข้มข้นจริงๆนะคะ หอมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาตินะคะว่า โหร้อน ร้อน เติมหวานอีกนิดหน่อยนะคะ บวดฟักทองมีความเละนิดหน่อยนะคะ รู้สึกว่าพอใจในรสชาติ เพราะว่าฟักทองเขาอร่อยอยู่แล้วว่าเขามีความมัน หน้าตามันอาจจะเละนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ได้แช่น้ำปูนใส เดี๋ยวจะพัฒนาสูตรไปเรื่อยๆนะคะ ก็ฝากติดตามช่องเอิร์ธด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ชิมไหมคะ ดีค่ะ